สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆวันนี้นะครับ อัปเดตโปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ โปรโมชั่นวันแฟร์หรือว่าเป็นได้เป็นตู้พร้อมดอกนี้ก็สามารถสั่งจองได้ตามโปรโมชั่นนะครับ นี่แบบนี้เป็นตู้พร้อมดอกเป็นดอก สิบแปด Pro ทู อย่างนี้ก็ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว บี วี สิบแปด นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับ นี่ครับ หรือว่าชอบเป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้วหรือว่าชอบเป็น บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ก็อยู่ที่ราคาเดิมครับตู้พร้อมดอก ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวมาดูดอกลำโพงครับที่เราใส่ครับนี่ครับ ดอก สิบแปด Pro ทู นี่นะครับ โอ้โหดูดอกครับดูดอกนะครับ เดี๋ยว สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ ไอ ดี สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับ ดู spider ครับ มีที่ล็อก spider เรียบร้อย ดูหน้าผ้าครับ นี่ขอบรถทับที่สวยนะครับ เดี๋ยวดูครับ ชอบงานกระเดื่องแน่นๆ นี่ครับ นี่ใส่ในตู้ซับเบสแบบนี้นี่ครับ อุปกรณ์ตู้อุปกรณ์ต่างๆครับนี่เราก็ทยอยเอาลงใส่ตู้ครับ ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ บรรยากาศก็พาชมคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ตู้นะครับ ดูงาน กับงานสีโจตันที่สวยนะครับ นี่ครับ เทอร์โบ สิบแปด นิ้วโปรโมชั่น ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ อ่าสองวันเท่านั้นนะสำหรับโปรวันแฟร์นะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบตู้เปล่านะครับ ตู้พร้อมดอกก็ ดอก สิบแปด Pro ทู นี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่พร้อมดอกตู้ของดอกก็ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นะครับเนี่ยทยอยรีบสั่งจองลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรโมชั่นใหม่ๆวันนี้ นี่นะครับ ป้าตองนึงนะป้าตองเลย นี่นะครับ บรรยากาศก็พาชมคร่าวๆยามเช้าๆนี่ก็ชุดเครื่องเสียงครับ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ นี่เป็นชุดแปดคูณแปดครับกำลังเรียงคิวออกมานะครับวันนี้ นี่แปดคูณแปดหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีสี่คูณสี่อีกหนึ่งชุด แล้วก็สี่คูณสี่อีกหนึ่งเซตนะครับนี่ครับนี่ ออกพร้อมกันเลยครับวันนี้ นี่กำลังเอาหัวเครื่องออกมาเตรียมเตรียมมา packing นะครับ นี่ก็สี่คูณสี่หนึ่งชุดนี่นี่ก็แปดคูณแปดครับ แล้วก็สี่คูณสี่อีกสามชุดนะครับ ทยอยนี่ตัวนี้ก็กำลังประกอบประกอบอัปเดตเพิ่มครับสำหรับลูกค้า เราจะมีชุดหกคูณหกนะครับบรรยากาศช่วงเช้าประมาณแปดนาฬิกา อ่ายี่สิบนาทีนะครับยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบเก้ามิถุนายนขออภัยนะครับ นี่ช่วงเช้าๆนะครับ เร่งส่งมอบทุกวันเพื่อให้สินค้าทันตามเวลาที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามา นี่ก็สี่คูณสี่ไปที่ นครนายกนะครับ แล้วก็แปดคูณแปดนี่น่าจะไปที่จันทบุรีนะครับแล้วมีเชียงใหม่อยู่อีกสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็ พี่น้องทางตรังนะครับที่สั่งเข้ามานะครับแล้วก็ทยอยทำอีกหลายชุดอยู่นะครับวันนี้นะครับที่สั่งจองเข้ามาชุดเครื่องเสียงตู้ซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับโปรดีทีเด็ดกับโปรโมชั่นวันแฟร์นะครับ โปรวันแฟร์พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสามสิบมิถุนายนวันนี้ยี่สิบเก้ามิถุนายน นะครับจะได้ตู้พร้อมดอกแล้วก็ตู้เปล่าตู้เปล่าก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับปกติก็เกือบ สองพันเจ็ดร้อย นะครับที่เราจัดโปรโมชั่นมาตอนนี้จัดโปรโมชั่นวันแฟร์วันนี้ยี่สิบเก้ามิถุนายนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาครับแปดวันเต็มๆนะครับกับโปรวันแฟร์นะครับ นะขอบคุณทุกการติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่สั่งจองสินค้าอุปกรณ์เข้ามา ก็ทยอยส่งมอบให้ยามเช้าๆวันนี้ครับนี่อัปเดตให้ได้ชมทุกวันนะครับอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงอัปเดตทุกนาทีอัปเดตข่าวสารต่างๆทุกวินาทีนะครับเพื่อ ความเคลื่อนไหวของลูกค้าที่สั่งจองจะได้ดูว่าสินค้าเราถึงไหนแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับสินค้าที่ลูกค้าสั่งจองมามีประกันชั้นหนึ่งจากทางของบริษัทนะครับแตกพังเสียหายหรือว่าได้รับไปแล้วของไม่ตรงนะครับมีหูบินหูแตกก็สามารถแจ้งเคลมประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับงานบริการคือหัวใจหลักสำคัญของอ่าอยู่ที่นี่นะครับกับทีเด็ดเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับท่านที่สั่งจองสินค้าในโปรโมชั่นของวันแฟร์นะครับพรุ่งนี้นะครับนะนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์หนึ่งรอบนะพรุ่งนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายและโปรวันแฟร์นะครับยี่สิบสามถึงสามสิบมิถุนายนตู้ซับเบสเทอร์โบ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบจากโปรโมชั่นนี้ก็ขยับไปอยู่ที่ราคาเดิมกับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับก็ลูกค้าก็ตอบรับเยอะนะครับแล้วก็สั่งสั่งจองไว้ก็คือสั่งจองก็คือโทรสั่งตอนนี้ก็ packing ส่งทันทีเลยนะครับสินค้ามีสต็อกไม่ต้องรอนะครับนะครับนี่เราพ่นวันละยี่สิบสี่บางวันก็สี่สิบแปดใบต่อหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ประกอบวันละยี่สิบสี่ใบนะครับประกอบพ่นสีประกอบพ่นสีในวันละยี่สิบสี่ใบนะครับ นะนะขอบคุณการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ